เขมรถ้าเจรจามันไม่มีทางที่จะคืนแผ่นดินไทยเรานะครับมันมีแผนที่จะต้องลุกต่ออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้มาตรการทางทหารอย่างเด็ดขาดรุนแรงจึงจะได้คืนมาครับ
อืมส่วน รอบหน้าถ้ามีเชลยศึกอีกนะครับจับไหม
รอบหน้าถ้าปะทะกันนะครับฝากน้องๆทหารนะครับอย่าไปจับเชลยศึกเด็ดขาดนะครับส่งมันกลับบ้านเก่าให้หมดเลย เน้นว่าไม่จับเชลยศึกนะครับถ้าจับเชลยศึกมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ
มันเคยมีไหมพี่ที่แบบสมัยก่อนที่จับจับเชลยศึกแล้ว เห็นใจแล้วปล่อยอย่างเงี้ยแล้วก็มันกลับมายิงเราอีกเงี้ยเคยมีไหม
สำหรับทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยไม่มีนะครับแต่ทหารหน่วยอื่นมีนะครับอย่างเช่นจับพวกผกคอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เป็นผกคเข้ามาอ้าวกลับใจแต่วันหนึ่งนะครับมันก็กลับเอาความลับของเราเนี่ยไปบอกพวกมันแล้วก็ มันไม่กลับใจจริงนะครับเรามันก็เข้ามาถล่มฐานของเรา นะครับ
เคยมี
เคยมีแบบนี้เคยมีครับ
เพราะฉะนั้นอย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ